โอเคครับคนดูเราอยู่ rov อีกแล้วนะครับผมกับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กันไว้คนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เรามาอยู่กับ The Flash ป่านะครับผมโอเคมาดูกันผมอัพ skill สองนำนะ The Flash รัวๆไปครับ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะ The Flash ผมว่าตัวมันฟาร์มไวอยู่นะแต่คนไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าข้อจำกัดในเรื่องของการเดินเกมมันค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่บ้างนะ แต่ผมว่าตัวแม่งเดินเกมไวอยู่นะบอกตรง ตัวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผมว่า มันค่อนข้าง ผมว่าตัวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะจริงๆฟาร์มไวอยู่ ปับปับปับ แต่ผมเน้นสองนำนะ เน้นสองเน้นตอดอะ ตัวไหนคิวได้ก็คิวนะ โอ้เต็มมีเกือบตายแล้วบนบน ฟาร์มมาก่อนฮะ ทีมเขาเป็นไบฟาร์มนะ ยังไม่สี่ครับยังไม่สี่ เฮ้ยสวยไวโอ ดักกัน แค่ตอดก็พอนะได้แต่มันเน้นตอดนะเล่นเหมือนมูลาดเลย
เด้อเด้อรอด้วยเด้อ มา
หูแม่งไม่ตาย
ลิงหายวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมา
นี่คือจอมยุทธเด้
ตายแล้วนะ เดี๋ยวฟิกแล้วนะ
ไม่ตาย โอเคตายอยู่
ก่อนก่อนได้
นี่คือจอมยุทธเด้ มังกรไป มังกร นี่คือจอมยุทธเด้ ฟาร์มไปครับจังหวะนี้ ชิวๆครับ The Flash เล่นชิวๆนะ เดินเกมมันเดินง่ายอยู่แล้ว The Flash ฟาร์มฟาร์มเดินเดินฟาร์มฟาร์มอยู่เนี้ย เกมมันเล่นขำ
กลางกลาง ป้อมเซฟหน่อยนะกู หาทางก่อน
ผมฟาร์มข้ามข้าม wave เลยนะ แต่ผิด แต่ผิดชีวิตเปลี่ยน นี่คือจอมยุทธเด มาดัก ดักตืบดักทืบ โอเคผม หมดละ กลับไปฟาร์มต่อ กลับไปฟาร์มต่อ ก่อนนะจ๊ะ กลับไปฟาร์มต่อก่อนนะจ๊ะ การเงินเราดีอยู่นะ
รอก่อน
การเงินเราค่อนข้างดีอยู่
บูมันนะบูมันบูมัน
การเงินเราค่อนข้างดีอยู่นะครับ นี่คือจอมยุทธเด นี่คือจอมยุทธเด ชิวๆครับชิวๆ เดอะแฟตค่อยๆเล่นครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ชิวๆครับชิวๆชิวๆกันไปชิวๆกันไป ชิวๆครับชิวๆชิวๆกันไป ยุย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  โอ้โหไอ้เหี้ยแก๊กดึง แก๊กดึง จะรออยู่แล้วเมื่อกี้ นี่คือจอมยุทธเด้สวย ตบแต่หน้ามันเออ เออ โอ้เมื่อกี้จะรออยู่แล้วกะไม่ตายแล้ว
ได้กลางได้กลาง
กำลังแบบตึงๆเลยอ่ะเมื่อกี้ ช่วยเพื่อนก่อน อืม ลิงเกือบตายอยู่นะ มังกรไป ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม โอ้โหโดนดูด
เฮ้เฮ้เฮ้
โดนดูดว่ะเมื่อกี้ บอกเพื่อนก่อน
เจ็บ
ดูจบจบดูจบจบละ
เอาไหว เขาไม่เข้า
แล้วแต่มันเน้นตอดนะเอาจริง ตัวมันไม่ได้ตัว ตัวแบบเป็นตัวแชร์ damage อะมันเน้นตอดเอา ไอ้แก๊กตัวนี้มันไม่ธรรมดาว่ะ
ตาย วิ
เราด้วยเราด้วยมาแล้ว
ได้มีล้าง
เอาที่เพื่อนติดดังอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยพยายามมาหากู
ไม่ถึงว่าเมื่อกี้
กำลังลงไปเพื่อน
นี่คือจอมยุทธเด้ หวานเจี๊ยบ นี่คือจอมยุทธเด้ เกมนิ่งเกิม ปีสฟอร์ส เราจนสุดเฉยว่ะ เราจนสุดเฉยเลย
สวยเหี้ย ล้างเมื่อกี้ มันตีมังกรอยู่มันตีมังกรอยู่
นี่คือจอมยุทธเด้ เนี่ยเจอจอมยุทธเข้าไป
เอาดัง
นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้ยกลางมันเอาจริงนะ แม่งเอาจริงเลนกลางอะ
ไปดิไปเลย
กูโดนฟรีเหรอ โอ้โห
โอ้ยแม่งหนีกันอย่างไว
ยาจนตายไอ้สัตว์
แม่งหนีกันไวจัด หนีไวเกิน นี่คือจอมยุทธเด้
ล้างได้นะเนี่ย
I'm the speed speed force speed force speed force นี่คือจอมยุทธเด้
เฮ้ยอันติติ
เอาดิเอาดิ
อันติติอันติติพี่ ล้างนะไม่ล้างนะไม่มีตัวเติม
จบได้เนี่ย
มีล้างไอ้มีชุบมีชุบ
ยิงหลังหลังซ้าย ป้อมอยู่
นี่คือจอมยุทธเด้
บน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 
โอ้ยยุยแรงจัด
รับเยอะมาก เอ้ย
ยุยแรงจัด นี่คือจอมยุทธเด้
กูอยากเปิดตาชิบหายเลย
โอ้ลิงโคตรเจ็บ
ไปบนได้ไหม บนก็ได้ แปดตามล่างให้หน่อย
ลิงโคตรเจ็บ
อืม นี่จะเฮ้ย
จัดเลยจัดเลย
ได้ล่างได้ล่างไล่ให้อยู่ไล่ให้อยู่ ได้ไล่เอาล่างเพื่อน กำลังวิ่งไปรับนะ
นี่คือจอมยุทธเด โอ้มันตึงจังวะ
กูมีฟิกเล่นเนี่ยรอ กูได้ล้าง
นี่คือจอมยุทธเด
เรื่องก่อน โดน
หลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อหลอกล่อล่อซื้อล่อซื้อ หลอกล่อหลอกล่อ
บริษัทนี้เหรอ แต่เกิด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 
ขยับไอ้สัตว์
ล่อซื้อครับล่อซื้อ
ทิ้งอยู่นี่ ไปนะ ซ่อมฟรีอยู่มีตังค์ด้วย จบเพื่อนคิดเข้าบ้านแล้วนะเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้ไป
นี่คือจอมยุทธเด้อ Owe the fast Owe the fast
ตัวนี้เรามันเข้าเข้าตรง
Owe the flash ต่อยไม่พักแล้วบอกว่ารักเธอ โอเคครับไปละไว้เจอกันคลิปหน้า